เห็นผู้สาวบ่ได้เด้ พออยู่เบิดมือนี่ <laughs> เชื่ออีหลีเหรอ
หาเงินมาแต่งรถ
นะหาเงินมาแต่งหน่อยว่าซั่น อันไหน ไอ้สาธิต ตัวไหนขายคุ้ยขายหน้าบ่เฮา สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนอีกเช่นเคยครับโอ้ยส่งผมใหม่พี่น้อง <laughs> ขึ้นรอเดี๋ยว วันนี้เลยครับ เราอยู่ที่สมุทรสาครครับพี่น้องครับ อยู่ ข้อกระเบือนะครับมา อยู่ข้อกระเบือครับอยู่สมุทรสาครนะครับ ทางออกไปสินพระรามสองมหาชัยนะครับเนาะนี่ครับ วันนี้เรามากับนี่ วิศวกร
สวัสดีครับ
วิศวกรมาตรวจสอบความเรียบร้อยสาธิตไตต่ำ นี่เดินทางมาสมุทรสาครแล้ว มาเบิ่ง การเบิ่งงาน มาเบิ่งน้ำมาสี จะได้สีบ่นี่มีแต่คนจองตัว เออ มาทานนี่ดี นะมาอัปเดตครับมาเลยครับมาอัปเดต โกดังใหม่นะครับเนาะมาเดี๋ยวมาเบิ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ มือเบิ่ง
กวาง
เออ
กวางนี่แหละนะ
กวางดีบ่
กวางนี่แหละ
เออจะมาอยู่วะ
โอ้เป็นยังไงอยู่
ฝืนของเสือด ของเสือดครับ ของเสือดสาธิตว่าของเสือด <laughs> ต้องไปซ้อมโรงแรมมันเสือดอย่างนี้เลยเออมาทาน บรรยากาศ นะพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ
ผนังโกดัง
เออนี่ครับอัปเดต จะครบเดือนแล้วนะครับมาอัปเดตเบิ่งครับว่ามีความคืบหน้า ยังบ่
แต่ว่าโกดังนี่
นะ
สิเฮ็ด
อ่ะครับนี่ครับโครงสร้าง โครงสร้างคือเรียบร้อยแล้วครับ สูงความสูงประมาณแปดเมตรครับเพราะว่า เพราะว่าต้องใส่แมคโครขึ้นของอย่างนี้นะครับเนาะ ลงของ ขึ้นเสียดขึ้นขี้กึ่ง สเตนเลส ขึ้นใส่สิบล้อครับต้องใส่โครงสร้างสูงครับเพราะว่าแมคโครมันสูง เวลาขึ้นของมันจะขึ้นลำบากต้องเอาสูงไว้ก่อน สร้างไม้มันก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับ กระเท เพื่อนเทครับเทตัวหมอเนาะครับเทตัวหมอ อย่างดีละมาตรฐานอยู่ครับ นี่ก็ คานมัน เป็นเทศไม้ครับนี่เล็กไม้ กับเล็กเก่าร่วมกัน คานก็เรียบร้อยครับล่อขึ้นครับ จางเคนมายกขึ้นอีกสองมือ อ่าก็ จางเคนมายก เอ่อนี่คาน ขึ้นโครงสร้างครับ เสื่อมเพื่อให้สร้างมันเสื่อม เพื่อความปลอดภัยนะครับเนาะแต่ขึ้นนั่งร้านบ่ไหวครับเหล็กมันหนัก เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายก็เลยจะจ้างเครนให้ สร้างเพิ่นสองมือ เพื่อขึ้นโครงสร้างแล้วก็ มุงหลังคาแล้วก็เทพื้น เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะครับ นี่คือห้องพัก เพิ่งมาแงน เป็นทั้งหมดหนึ่งสอง สามสี่ห้องนะครับ มาตรฐานนี่ครับโล่งสบาย สามสาธิตเบิ่งกันนะ เออสาธิต
เดี๋ยวเลย
จะอยู่อยู่บ่
โอ้
หืม
สุด สุดยอด
เลี้ยงไก่ก็เลี้ยงได้ดิน
เนี่ย
หกม่วงก็มีกิน
แล้วนี่
ม่วงก็มีกินสาธิตม่วงนั้นก็ให้วัดนี่ ม่วงมันพร้อม มาตรฐาน แต่ถ้าวะ โล่งสบาย นี่มันยังเว้นกันมีโฮมให้นั่งพร้อมเอ้ย สุขซ่าสบายเลย
เดี๋ยว
ลมพัดวีวี
นินดินเป็นตะปูก็งามอ่ะ
โอ้ย เอาเม็ดซ่ามากาเบิ่งนี่ท่านบ่ คืนปลูกหยังก็งามมันเป็นดินดำแม่นบ่ <laughs> ปลูกเทียมนี่มันจะเอาคือต้นบ่ <laughs> อืมนี่ว่าปลูกเบิ่งอยู่อาทิตย์
เดี๋ยวมันปู
มาทานเลย เออใส่ต้มไก่เนาะ
มันเดี๋ยวผม
เดี๋ยวมันจะขึ้นมาสูบ
ผมผมมีอะไรวะ
อะไรมาให้เด้อ เออ มาทานครับพาอาทิตย์มาเบิ่งกระดังไหมครับ อาทิตย์ว่าโอ้สุดยอด
สุดยอด
โล่งสบาย
แล้ว
มาทานเลยเนาะ
มาตาเนี่ย
เนี่ยขึ้นกระดังเนี่ยพาขึ้นมาอีก กระดังเดียวเฮ็ดบุญกระดังเนี่ยพาขึ้นมา พร้อมกับ ชี่หนึ่งดอก <laughs> ทานอาทิตย์มาทาน เดี๋ยวจังหน่อยจะพาอาทิตย์ไปเบิ่งไมโครต่ออีกเนาะอืมหากินข้าวกินน้ำไปเบิ่งไมโครต่ออีก นะสภาพไปเบิ่ง บรรยากาศครับ นี่ครับห้อง พาไปเบิ่งห้องครับนี่ครับ ห้องพักทีมงานนะครับเนาะอันนี้ห้อง ของผม ห้องเจรินอยู่ฝั่งนี้กับโรงจอดรถนี่ห้อง ทีมงาน คนอีกห้องนึงครับกำลังสร้าง นี่ คือว่ากว้างอยู่ครับ ห้อง เหลือฉาบ กำลังจะเป็นแม่น้ำเนี่ย นี่ห้องน้ำครับ กำลังจะลงใส่ตะเกียง กำลังจะเป็นนี่บ่อน้ำ ฝั่งโน้นก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ พัดมาคาเฟ่ ร้านกาแฟจะมีโฟกซองตอนเย็นๆบรรยากาศนะครับ นี่คือหลังบ้าน หน้าติดทาง หลังติดน้ำครับโหเฮงดีมาก นี่ ลุงเพิ่นก็ปล่อยปลาแล้วครับบ่อึดแนวกินบาดนี้ปลาใหญ่มากก็ซิดเบ็ดเอามากินกับแกล้มเรา นี่ครับ โล่งสบายเย็นลมมันจะพัดบ้างสิ นี่ มาตรฐาน เบิดหลายครับพี่น้องครับเบิดหลาย กู้มาสามล้าน บ่พอซ้ำ บานปลาย บานปลายไปเรื่อยนะ ทางนั้นก็ ห้องนึงก่อนนี่เฮ็ดได้ห้องนึงเหรอ ห้องเสือดต่างหาก ห้องเสือดติดแอร์อย่างนี้ เออ เฮ็ดห้องเสือดไปอีกห้องนึงบ่ต้องไปเสียค่าโรงแรมยาก แก้เขามาเลย แก้ว <laughs> เรามันใส่ซี่ เออ นี่นมีแห้งเฮ็ดแม่นไว้รวดเออมาตรฐานคือเก่า แก้วอ่ะ
แจ๋ว
นี่ ไปไปเบิ่งต่อ ไปเบิ่งของผมครับพี่น้องครับ นี่หน้าต่าง แก่ไหมครับทะเลบ่มี ไอ้ทุบบอกแก่ไหม สร้างมันก็ ทำการฉาบอยู่ โอ้ ลมพัดเย็นอยู่ตัวล่ะ
เย็นหมองนี่
เย็นดี
ก็คือมันว่าหันหัวหน้าเอ้ย
เฮ้ยมันบอกมันส่งมาให้ว่าเจาะ
นี่ไงนี่จอม
เจาะให้แน่ครับเออนี่ครับเจาะให้ โล่งเลยบาดนี้
นี่
พันเดมียบ่มักทึบ
จ้า ดีแล้ว
จอก็ ป้องใจดี โล่งโล่ง
นี่นี่นี่
เย็นสบาย
หัวหน้ามากครั้งแรกโอ้ยไว้แล้ว
เป็นสองห้องครับ มีห้องหนึ่ง นี่ต่อกันครับ ห้องนี้ ห้องรับแขกมีห้องนอน ไปด้วย นี่จะเป็นห้องน้ำ โอ้ห้องน้ำ นี่ บรรยากาศดี สุดยอดครับ <coughs> บรรยากาศดีครับร่มวีวีเลยร่มทะเล
แล้วแต่เจ้าสิคิดแล้ว
พาไปเบื้องล่างบ้านกัน โอ้ลมเย็นดีขนาด
แล้วแต่ เจ้าสิคิดแล้ว
โอ้สร้างปูน สร้างสาบมาจากจังหวัดไหนเนี่ยสร้างสาบเนี่ย
ชัยภูมิค่ะ
โอ้ชัยภูมิ บ้านเดียวกันครับอัน ตะเกียคนตัวนี้
มันตรงกลางเนาะมันกันนั่น
งามปะ เย็นดี
จะไปฉาบ
ไปแล้วครับ
ฉาบห้องน้ำแห้งสุดจ้ะ
พอผู้สาวว่าสันสาธิตย่างไปด้วยเลยเลยเตะกี่เห็นลมเลย เนี่ยเห็นมัน ฉาบปูนเลยเอาไปเบิ่งเบิ่ง ไว้ส้มเบิ่ง ยังไงดียังไงดี
เดี๋ยวเป็นเก็บขยะก่อน
นั่นน่ะเออ เย็นมาสาธิต
เย็นเย็นเย็น
นี่ไปคุบปูนไปเลย
เออบอกเป็นหยังก่อนเป็นเดินไปเถอะ
เออ
อยู่ใต้เลย
ว่าไหม
บอก
เห็นมันนี่ ร้าน น้อยๆนั่นก็ฉาบปูนกับเปลี่ยนมา
โอ้
มาทานอยู่
แล้ว
เฮ็ดไปหมด
เป็นอาชีพเป็นอีกอาชีพหนึ่งเลยนะเห็นไหมเรื่อง เห็นเป็นคือเราบ่ อ๋อ
เออ
เห็นเป็นบ่น้องก็สาบก็เปลี่ยนมาเนี่ย บ่ธรรมดาเด้ ลูกสาวบ่แม่ ฝึกไว้บ่
ลูกสาวนี่แหละ
นี่เป็นอาชีพติดตัวเอ้ย
จ้ะ
บ่ธรรมดาเลยเป็นสร้างนี่ ค่าแรงมันถือๆเลยค่าเรียนเออ อาทาน เนาะ เป็นตาอยู่อยู่เนาะ
ครับ
เอ้ยสุดยอดนี่
แล้ว
เป็นจะอยู่แหละเนาะเอาเมียมาอยู่
เออ
เอาสาวมาอยู่เด้อ
นี่ เอาผู้สาวมาอยู่นำมา มาทาน โอ้ มาเอามามาเฮ็ดงานบัดนี้
บ่เป็นหยังดอก
เฮ็ดผู้สาวบ่ได้เด้ พออยู่เบิดมื้อเด้ <laughs> เชื่ออีหลีเหรอ
หาเงินมาแต่งรถ
มาหาเงินมาแต่งหน่อยว่าซั่น อันไหน ให้สาธิต สู้ได้ขายคุ้ยขายหน้าบ่เฮา โอ้มาตรฐาน ไม่เฒ่าก็ใจดีแท้วะจะดดดดดดด ท่านเราบอกกันพวกความดูจะหาเงินมาแต่งแต่ว่านี่ไหม <laughs> ไม่เฒ่าก็บอกง่ายโพด เออสาธิต ก็ออกง่ายแท้วะ มันท่านถามมันจักขวัญชื่ออยู่
มอง มองไงไม่รู้
เออ ถามมันท่านได้ถามกันอยู่หาเงินมาแต่งแบบพะนะวะ โอ้ มันเป็นแต่ไปพาไปสร้างบ้านในสาธิต ที่กระทมเลยเด้ บ่ต้องจ้างสร้างยากเลยแน่นบ่ แต่งแล้วก็เฮ็ดเฮือนเขาเอาเลย สร้างบ้านเฮาตัวบ่ต้องจ้าง <laughs> อ่าหาทานครับอ่ะนี่ครับบรรยากาศ อัปเดตล่าสุด คาดว่า กลางๆเดือนน่ะสิแล้ว บ่แล้วก็เหลือหน่อยครับ เออ กว้างขวางดีอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับ เอาบรรยากาศอัปเดต ก่อสร้างมาให้เบิ่งครับพี่น้องครับโกดังใหม่ ที่สมุทรสาครครับ
เดี๋ยว
เออคอกระบือ แล้วคอกระบือครับแล้วบางน้ำจืดคอกระบือเนี่ยนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับเอาลาพาจ่าไปก่อน พาสาธิตมาหากินข้าวก่อนบัดนี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จวด
บ๊ายบาย